สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาจัดอันดับนะครับในส่วนของ จี เค ครับหรือว่าผู้รักษาประตูที่ท็อปร้อยใช้กันนะครับโดยมีอยู่ที่ห้าอันดับแต่มีประมาณสักสิบกว่าคนนะครับจะเป็นใครยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่าห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่หนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนจะมีคลิปให้สองคลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ โดยอันดับห้านะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากอันดับห้าล่างนี้เลยแล้วกันครับน่าจะมีอยู่นะ อันดับห้าร่างนี้ก็จะเป็นเชสนีร่าง ที โอ ที วาย ฮะ เชสนีร่าง ที โอ ที วาย นี่ร่างนี้เลยครับผม สำหรับร่างนี้ก็ มีผู้ใช้งานอยู่ที่สามทีมครับในท็อปร้อยนะครับ เชสนีร่างนี้ดียังไงอ่ะก็ไปดูกันครับหนึ่งก็คือสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูยิ่งสูงยิ่งดีนะครับนะก็สำหรับเชสนีก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับในเรื่องของ stat ก็เป็นนักเตะ ที โอ ที วาย stat มันจะสูง ขึ้นมากว่านักเตะรุ่นก่อนๆนั่นเองครับนะก็จะเห็นว่า stat ของเชสนีก็เก้าสิบกว่าๆประมาณนี้ครับราคาไม่แพงนะครับมีคุณสมบัติที่ดีครับก็คือขว้างลูกไกลนี่ครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะในส่วนของเชสนีครับแล้วก็พอเม็ดส้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเม็ดส้มกันหน่อยดิ ราคาเท่าไหร่นะ เม็ดส้มก็ไม่แพงนะสิบกว่าล้านนะครับ เม็ดส้มเทนสามสิบ ยี่สิบห้าอะไรงี้ก็น่าจะเล่นได้ยาวๆนะครับผู้รักษาประตูจากที่จัดอันดับรอบนี้นะครับไม่ค่อยเน้นในเรื่องของราคาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับเชสนีอันดับห้านี่ครับอันดับห้าร่วมคนที่สองนะครับราคานี่คือคนละเรื่องกันเลยนะกับเชสนีนะครับ นั่นก็คือร่างใหม่เลยครับ เขาคือนักเตะคนล่าสุดของ จี เค นะครับนั่นก็คือ เจนโยบักนะครับสำหรับ เจนโอบักนะครับราคาในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับหกสิบกว่าๆนะครับหกสิบสี่ล้านประมาณนี้ครับผม ในเรื่องของ stat ก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับนะ stat ก็เห็นมาเชนนีก็ยังได้อยู่นะเมื่อกี้นี่ครับเก้าสิบกว่าๆใช่ไหมล่ะเนี่ยโอบักก็ โอ บี อาร์ เก้าสิบห้าไง ก็เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ร้อยอะไรประมาณนี้ครับ ในส่วนของโอบะเขามีก็มีข้อดีนะครับ ก็คือในเรื่องของการปาบอลไกลหรือว่าขว้างลูกไกลนี่ครับ อันนี้ก็เอาไว้เล่น head to head ได้โต้กลับได้ดีแน่นอนครับ ข้อดีของโอบักร่างนี้ก็คือมีโอกาสที่จะได้ โอ วี อาร์ สูงนะครับ ถึงน่าจะบวกสามเลยมั้งเนาะน่าจะประมาณนี้ครับ นักเตะที่สามารถที่จะ เข้าไปในรอบชิงพูดง่ายๆนะ ได้แชมป์ ยู ซี แอล นะครับ ก็บวกได้สูงสุดถึงสามนะครับ แต่ว่าโอบักก็ คิดว่าโอกาสน่าจะเข้ารอบสูงอยู่นะครับ อ่ะ อย่างน้อยก็บวกบวกหนึ่งหรือมั้งไม่รู้เหมือนกันเนาะก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ฮะ อันดับห้าร่วมนะครับ <coughs> อีกคนหนึ่งฮะ นั่นก็คือ ปีเตอร์เช็คร่าง นี้แหละครับ นี่ในร่างนี้ร่างนี้ ในส่วนของปีเตอร์เช็คนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ครับ เกือบเกือบร้อยล้านนะ ประมาณนี้ครับ เก้าสิบ ล้านประมาณนี้ครับ stat ดีมากครับ เก้าสิบ ปลายๆเลยนะครับ เนี่ย เก้าสิบ ปลายๆ ร้อยเก้าสิบแปดครับ เก้าสิบเก้า ครับ stat ดีครับ มีความสูงที่ดีครับ ในส่วนของปีเตอร์เช็คนั่นเองครับ คุณสมบัติของปีเตอร์เช็คก็มีขว้างลูกไกลครับ ก็จะเห็นว่านักเตะทั้งสามคนเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่ก็มีในเรื่องของการขว้างลูกไกลนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีเล่นเพื่อทีมด้วยนะครับ ส่วนของฟันเดอร์ซาก็มาทีไรก็มีความนิยม เหมือนเดิมนะครับในรอบนี้ก็อยู่ที่อันดับห้านี่ครับ มาต่อกันที่อันดับห้าคนที่สี่กันบ้างครับ นั่นก็คือโคเบลร่างเก้าสิบนั่นเองครับ โคเบลร่างเก้าสิบหาไม่ยากฮะ โคเบลร่างนี้นะครับ โคเบลนี่มีคนคนนิยมเยอะมากนะหนึ่งอาจจะอาจจะถูกมั้งไม่รู้เหมือนกันนะในส่วนของเกเกอร์โคเบลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ stat เนี่ยครับเห็นไหม ที วาย เนี่ยมัน stat มันดีอยู่แล้วนะเก้าสิบกว่าๆนะครับประมาณนี้ก็พอเม็ดส้มอะไรเงี้ยเทนสามสิบมันก็ stat มันก็ดูดีเยอะเลยนะครับนะ คุณสมบัติของโอโคเบลนะครับก็เป็นขว้างลูกไกลครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำนี่ครับ ในส่วนร่างนี้ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่สามทีมนะครับ ดอนนารุม่าเก้าสิบสามครับอ่ะร่างนี้ก็เคยใช้มาก่อนนะครับราคาก็เม็ดแดงก็ไม่แพงแล้วนะน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เม็ดแดง หกสิบกว่าล้านนะครับเม็ดส้มก็ร้อยนิดๆนะครับประมาณนี้ ในส่วนของดอนนารุม่าครับก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรครับ stat ก็ ด้วยความที่เป็นกิจกรรม ที่ออกมาก่อนนักเตะ ที โอ ที วาย นะครับดังนั้น stat มันก็จะมีแปดสิบกว่าๆให้เห็นบ้างนะครับแม้ว่าจะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ก็ตามนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับเก้าสิบหก เก้าสิบห้า แปดสิบกว่าๆประมาณนี้ครับคุณสมบัติของดอนนารุม่าไม่มีอะไรนะครับแต่มีความเหนียวนะครับเวลาเล่น วี เอส เอ นะครับก่อนหน้าที่ฟันเดอร์ซาเก้าสิบเจ็ดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าหงุดหงิดน่ารำคาญใจเวลาที่ฝั่งตรงข้ามใช้นะครับส่วนของดอนนารุม่า เฮด เฮด ก็ถือว่าโอเคครับมีเซฟดีๆให้เห็นนั่นเองครับ และก็หมดแล้วนะครับในส่วนของอันดับห้านะครับเรามาดูอันดับสี่กันบ้างครับอันดับสี่นี่ไม่รู้ไปขุดมาจากไหนเหมือนกันนะงงเหมือนกัน จี เค ร่างนี้ไม่รู้เห็นไหมนะเดี๋ยวลองหาดูซิ เป็นร่าง แปดสิบเจ็ด เลยนะครับนี่ดอนนารุม่าร่างนี้นะครับผม อันดับ สี่ นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนั่นเองครับ ในส่วนของดอนนารุม่าอ่ะให้ดู stat นิดนึงฮะก็อยู่ช่วงประมาณนี้ครับ stat ค่อนข้างน้อยนะ มันเป็น base player เลยนะครับ ในส่วนของดอนนารุม่าครับคุณสมบัติก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนี่ครับ อันดับ สี่ ร่วมนะครับ คนที่ สอง นะครับอ่ะจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็ติดมาเรื่อยๆครับ ในส่วนของมานูเอล นอยเออร์นะครับ ต้องออกเสียงดีๆครับ ภาษาเยอรมันครับมานูเอล นอยเออร์ ในส่วนของอ่านอยเออร์นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรครับ stat ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นนักเตะที่เก่าแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็ยังมีผู้ชื่นชอบ มีผู้ใช้งานอยู่นะครับ อาจจะส่วนหนึ่งนะ คิดว่าอาจจะต้องการตรงนี้ตัวต่อตัวนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ แทบจะไม่ค่อยมีคนมีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ที่เห็นเห็นเด่นๆชัดนี่ก็มีมานูเอล นอยเออร์นี่แหละครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอมีขว้างลูกไกลนะครับ มีความเป็นผู้นำบาดเจ็บง่ายด้วยครับนะความสูงก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังได้รับความนิยมสูงเหมือนเดิมนะครับ ก็ติดอันดับ สี่ มาครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมเช่นกันนะครับ มาดูร่างนี้เลยครับมาร่างนี้ก็นักเตะเก่าของเชลเชลซีนะฮะ เก้าสิบ อ่ะ อ่ะเมนดี้นะครับ ในส่วนของเมนดี้นะนักเตะอ่าเขาเรียกว่าเป็นนักเตะใหม่แล้วนะครับอ่ากิจกรรมรอมฎอนนะครับ ก็ stat จะอยู่ที่ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ มีความสูงที่ดีครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ ก็เนี่ยยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ก็เลยมีคนใช้เยอะเหมือนกันครับ อยู่ที่ สี่ ทีมครับ คุณสมบัติของเมนดี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีปาบอลไกลไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าได้ความสูงที่ดีครับเมนดี้ครับ ใครที่เคยเล่นก็จะชื่นชอบนะครับ ผู้เล่นในในซีซั่นก่อนๆนะครับ ก็ยังตาตึงใจอยู่นะครับ ก็เลยเอามาใช้นะครับ ในส่วนของเมนดี้นี่ครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมเช่นกันนั่นเองครับ มาดูอันดับ สี่ คนสุดท้ายบ้างครับ นั่นก็คือโคเบล แปดสิบเก้า หาไม่เจอหรอกครับ หาไม่เจอหรอกเนี่ยตรงเป็นตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวแจกฟรีนะครับโคเบล แปดสิบเก้า นะครับ stat ของโคเบล แปดสิบเก้า ร่างนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ แปดสิบ ปลายๆนะครับ มี เก้าสิบ อยู่อันเดียวก็คือปฏิกิริยาหรือว่าการตอบสนองนี่ครับ ตรงเนี้ยมีให้อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ที่เหลือ แปดสิบ กว่า ในความสูงนะครับ ในส่วนของโคเบล โคเบลต้องบอกว่าตั้งแต่พูดมาเมื่อกี้นะครับ มีมา สามร่างแล้วนะครับ เนี่ย ที วาย ร่างนี้ แล้วก็อีกร่างหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน เออ ประมาณเนี้ยนะครับ โคเบล อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอันดับ สี่ ครับ มาดูที่อันดับ สาม กันบ้างครับ อันดับ สาม นี่รู้สึกว่าจะมีอยู่ที่ สอง คนนะครับ อันดับ สาม นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะ ไม่รู้ว่าชอบกันตรงไหนนะฮะ รายาครับผม รายาเดวิด รายาครับ เดี๋ยวขอดู stat นิดนึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เออ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ รายา มีคนใช้อยู่ที่ หก ทีมนะครับเนี่ยที่ติดอันดับสามนะครับรายาครับ ก็ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับเก้าสิบกว่าเก้าสิบกลางๆเลยนะ เก้าสิบกลางๆราคาเท่าไหร่อืม ราคาดีด้วยนะด้วยความที่อาจจะเป็นอาร์เซนอลหนึ่งก็คืออยู่ อยู่อาร์เซนอลแล้วก็สองก็คือเจอบาเยิร์นนะครับเขาก็รู้สึกว่าเอ้ย ปีนี้อาร์เซนอลอาจจะ อาจจะมีฟอร์มที่ดีนะครับสามารถที่จะเข้ารอบลึกๆได้นะครับหลังจากเจอบาเยิร์น ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้หรือมั้งไม่รู้เหมือนกันก็ราคาทำให้ราคาของรายาเนี่ยครับก็มีความสูงนะทั้งที่ตัวเก้าสิบเนี่ยมันแค่ สองถึงสาม ล้านเองนะครับนะแต่ว่ารายานี่ก็ราคาก็ได้เรื่องอยู่นะครับ ถ้าเข้ารอบนะครับก็เก้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับนะก็ถ้าได้แชมป์นะครับถ้าอาร์เซนอลได้แชมป์ ยู ซี แอล ก็ก็บวกไปที่สามนะครับในส่วนของรายานะครับนะ ก็อาจจะแบบ หวังผลในอนาคตละมั้งหวังผลให้ โอ วี อาร์ ตรงนี้มันสูงขึ้นจากเก้าสิบเป็นเก้าสิบบวกบวกบวกอะไรประมาณนี้ครับเนาะค่าพลังก็ประมาณนี้แหละครับความสูงก็หนึ่งร้อยแปดสิบสามนี่นะครับส่วนของรายาครับอันดับสามร่วมคนที่สองมีไหม มีอาริซอนนะครับ อาริซอนร่างนี้เลยครับ ร่างนี้เลยอาริซอนเก้าสิบสองนะครับ ในส่วนของอาริซอนเก้าสิบสองนะครับก็มาดู stat กันฮะ ก็จะเห็นว่า stat สูงนะ อันนี้เก้าสิบสองใช่ไหมเนี่ย เกือบเกือบร้อยบางตัวอยู่นะเนี่ยควบคุมตำแหน่งนะครับการตอบสนองนะครับที่เหลือก็เก้าสิบกลางๆประมาณนี้ครับ ส่วนของอาริซอนก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรครับนี่มีปาบอลไกลนะครับในส่วนนี้ก็ใครเอาไปทำ full ลิเวอร์พูลก็จะมีสองตัวเนาะมีตัวนี้แล้วก็ตัวอ่า Ultimate ที โอ ที วาย นะครับเนาะร้านนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับเก้าสิบสองก็อยู่ที่สิบกว่าล้านนะครับพอเม็ดดงเม็ดแดงก็ พอจะคุยกันได้อยู่นะอยู่ที่สี่สิบกว่าล้านประมาณนี้ ส่วนของอาริซอนก็ประมาณนี้ครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่หกทีมเช่นกันนะครับมาดูที่อันดับสองกันบ้างครับอันดับสองนี่ รู้สึกว่าจะมีแค่คนเดียวนะนั่นก็คืออาริซอนนี่แหละนะครับแต่เป็นอาริซอนร่างเก้าสิบสี่นะครับราคาคนละเรื่องนะหกสิบเอ็ดล้านนะครับร่างนี้ นะครับ stat ก็จะเห็นว่าเนี่ยตัวเนี้ยขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับตรงนี้เกือบๆแล้วนะแต่แต่ อีกหนึ่งอ่ะก็จะเป็นร้อยนะครับนะในส่วนของอาริซอนครับก็ สูงเท่าเดิมนะครับ คุณสมบัติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของอาริซอนก็มีความ มีความเซฟนะครับ เป็นช่วงๆอยู่นะในส่วนของที่เคยใช้งานมานะครับอาริซอนร่างนี้ก็เซฟดีอยู่ถ้ากองหลังเล่นดีนะครับสกรีนดี ประตูก็เล่นง่ายนะครับนะผมต้องบอกว่าประตูเนี่ย ถึงจะแพงขนาดไหนก็ยังยังไงก็ต้องโดนยิงอยู่ดีนะครับนะ ก็อาริซอนก็ประมาณนะครับ อันดับสองประมาณนี้ครับดูอันดับหนึ่งกันบ้างครับอันดับหนึ่งคงจะหนีไม่พ้นนะครับผม คนนี้เลยนะฮะอ่าแอดวินฟานเดอร์ซาร่างเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะเขามาร่วมนั่นเองนะครับในส่วนของฟานเดอร์ซาร่างเก้าสิบเจ็ดนี่ก็มีผู้ใช้งานนะครับเมื่อกี้อันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่แปดทีมนะอาริซอนเมื่อกี้นะครับอันดับหนึ่ง แอดวินฟานเดอร์ซานะครับร่างนี้มีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบสองทีมนั่นเองครับมาดู stat ของนาซาครับเนี่ย มีร่างที่มี stat ที่เกินหนึ่งร้อยไปสอง stat ครับมีการควบคุมตำแหน่งการตอบสนองนะครับนะที่เหลือก็เกือบเกือบร้อยนะเนี่ยการพุ่งตัวนะครับการรับบอลการแตะนะครับ การเตะนะครับ ก็ stat ถือว่าสูงมากนะครับคุณสมบัติก็มีขว้างลูกไกลนะครับลืมบอกไปนะครับอาริซอนก็มีปาบอลไกลเหมือนกันนะครับ ส่วนของนาซาก็เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ บอกเลยนะว่าใครที่เล่น บี เอส เอ เนี่ยถ้าเจอฟันเดอร์ซาเนี่ยงานยากแน่นอนครับกว่าจะผ่านได้เนี่ยนะปัดและปัดอีกนะครับปัดจนหงุดหงิดอ่ะ <laughs> ใครที่เป็นสาย วี เอส เอ นะครับเนี่ยควรจะต้องมีตัวนี้เลยนะครับคืออีกฝั่งหนึ่งมีเราควรเราก็ควรจะต้องมีนะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ย โอ้โหใช้ตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมหนักมากเลยนะ <laughs> ให้เขารู้ซะบ้างครับว่าฟันเดอร์ซามันเหนียวขนาดไหนนะครับอ่ะส่วนของฟันเดอร์ซาร่างนี้ก็อันดับหนึ่งนั่นเองครับมาดูอันดับหนึ่งร่วมกันบ้างนะครับ อ่า อันดับหนึ่งร่วมนะครับนั่นก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร่างนี้เหมือนกันนะครับนะเป็นร่างที่เป็นเขาเรียกว่า base icon นะครับฟานเดอร์ซาร่างนี้ก็มีผู้ใช้อยู่ที่อันดับหนึ่งร่วมเหมือนกันครับก็คือสิบสองทีมเช่นกันนะครับมาดู stat ของนาซาร่างแปดสิบเก้าครับเนี่ยจะเห็นว่า หายไปสิบเลยนะ <laughs> หายไปสิบหน่วยแต่นะครับ คนที่เขาใช้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่เม็ดแดงนะครับเขาใช้เป็นเม็ดส้มเทนสามสิบนะครับมันก็ยังพอได้อยู่นะ ถามว่าเล่นได้ไหมมันได้อยู่เพราะว่านี่คือ H to H นะครับนะการดวลตัวต่อตัวนะครับมันก็ได้อยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงหรอกนะครับเม็ดแดงก็เม็ดแดงเม็ดส้มก็ไม่แพงนะครับเนี่ยอยู่ที่เนี่ยประมาณนี้ยี่สิบล้าน ดูสิเม็ดแดงอยู่ที่เท่านี้เองเม็ดส้มอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้เม็ดส้มแล้วนะครับนะส่วนใหญ่เขาก็ใช้เม็ดส้มแล้วก็เทนสามสิบนั่นเองนะครับในส่วนของฟานเดอร์ซาครับและนี่ก็เป็นการจัดอันดับนะครับของผู้รักษาประตูนะครับที่ top ร้อยใช้กันนะครับนะใครชอบตัวไหนหรือใครจะไม่ต้องตามกระแสก็แล้วแต่นั่นเองครับเนาะครั้งนี้ฉะนั้นผู้รักษาประตูเนี่ยก็ บอกเลยว่าจะแพงขนาดไหนก็โดนยิงเหมือนกันนะครับดังนั้นเลือกใช้ตามที่เรา ต้องการได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องติด top ร้อยก็ได้นะครับแต่ว่า top ร้อยเขาใช้ประมาณนี้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม top ร้อยเขาใช้แบบนี้ใช้ตามบ้างดีไหมแน่นอนว่าดีแน่นอนครับนะเพราะว่าเขาก็คัดมาแล้ว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ